อีแก มึงมานี่ คอ แม่ มาเร็วๆหน่อย กวนตีนชิบหาย แม่งเย็ดเป็ดนะ งอ คุณแม่คะ หนูอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย คุณแม่ช่วยบอกหนูได้ไหมคะ ระหว่างกขอคงอ ลูกที่ดีควรมีข้อไหน
ข้อไหนดีคะ ข้อไหน
ข้องอ งออะไรคะ งอก็งองูเนาะเออเนาะเราก็อันนี้ก็รู้จักถามเนาะงององออะไรเด็กก็ตอบมาเออก็งอ <laughs> งอ snake นะคะงองูนั่นเองนะคะโอเคตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะคุณครู บ่ายสองเท่าไหร่จ๊ะ เกือบจะบ่ายสองใช่ไหม บ่ายสองอีก1 นาทีเราจะเลิกกันอุ้ยใครจะเป็นคนนำเสนอคุณครูหาได้หรือเปล่ากลุ่มของเราใครจะเป็นผู้นำเสนอถ้าเราไม่ออกไปนำเสนอกลุ่มของเราพรุ่งนี้จะต้องมาใหม่ แต่เวลาออกไปเอากลุ่มหนึ่งของอาจารย์ yasothara ออกมานำเสนอ เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะออกไปเลยจำได้อะไรออกไปเลยจับไมค์ปุ๊บสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมชายนามสกุล เลี้ยงผาผมอยู่กลุ่มหนึ่งพี่พราหมณ์ yasothara สิริภาประภากร กลุ่มของผมพี่พราหมณ์พาไปดูเจ้าแม่ธรณีครับเจ้าแม่ธรณีนี้ ตราบใดที่เรายังยืนอยู่บนพื้นดินท่านจะเห็นเราหมดเลยว่าเราทำความชั่วหรือเราทำความ
หนูหาวิดีโอให้แกค่ะ
ดีดังนั้น ไม่มีใครปิดบังตาสวรรค์ได้สองเราไปเห็นเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมคือถ้าจะให้เจ้าแม่กวนอิมช่วยเราเราจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีเราจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมแต่ถ้าเราไม่มีเจ้าแม่ก็จะไม่ช่วยเราเพราะเราเป็นคนไม่ดีเป็นลูกต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นลูกจะต้องให้ความเคารพพ่อแม่เพราะพ่อแม่ไม่ใช่ของเล่นที่เราจะไปทำอะไรท่านก็ได้นะเพราะชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ยพ่อแม่ให้เรามาหมดเลยแล้วต่อไปเราไปที่ไหนต่อคะในป่าพระพุทธรูปใช่ไหมพระพุทธรูปนั่งตรัสรู้ใต้ต้น โพ มีพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือ ขาขวาทับขา และมีพระสมณโคดมปางบำเพ็ญทุกขกริยาพระพุทธเจ้าอดอาหารกี่ปีคะ ปีไม่กินข้าวน้ำ6 ปีนะไม่กินข้าวน้ำหลังจากนั้นพี่พราหมณ์ก็พาพวกผมเข้าไปในป่าลึกเราก็พูดไปอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
เอาเป็น น้ำลิ้นจี่นะคะ พราหมณ์พาพวกผมเข้าไปในป่าลึก พระอาจารย์ก็จะถามเอาพาไปทำไม พาพวกเธอไปทำไม พาพวกผมไปดูไก่ป่า ไก่ป่านี้มันมีอะไร ไก่ป่าลักษณะของการดูไก่ป่าที่แท้จริงคือไก่ป่าจะต้องมีหูสีขาว ในป่านั้นมีทั้งนกยูงมีทั้งกระรอกกระแต และมีทั้ง อะไรฮะ มีทั้งนกยูงกระรอกกระแตและไก่ป่า ให้เราพูดอย่างนี้ และหลังจากนั้นพี่พราหมณ์ก็พาพวกผมออกมาแล้วพวกผมก็ไปเจอหอระฆังหอระฆังก็เป็นสถานที่ในการบอกเวลาให้กับวัดได้รู้ว่าเวลา อะไรฮะสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นนะไปที่หอนาฬิกา ไปที่หอระฆังนะคะหลังจากนั้นพี่พราหมณ์ก็พาพวกผมไปที่พระท้องใหญ่ๆเลย พระท้องใหญ่ๆหรือพระอ้วนชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรนะพระศรีอริยเมตไตรแล้วหลังจากนั้นท่านก็พาพวกผมไปดูหำ ช้างนี่เธอต้องเน้นเลยนะพี่พราหมณ์พาพวกผมไปดูหำช้างใหญ่มากเลยครับพระอาจารย์หำช้างเนี่ยแล้วก็ไปลอดใต้ท้องช้างด้วยหลังจากนั้นเราก็ไปเจอพญานาคตัวใหญ่เลยแล้วเราก็ไปจับพญานาคด้วยแล้วเราก็เดินลงมาแล้วเราก็มาเจอพระศิว ลีพระศิวลีเป็นพระที่ มีอะไรฮะ มีลออาพอ มีลาภมากพระศิวลีเป็นพระมีลาภมากเลยหลังจากนั้นพวกผมก็มานั่งที่ลานธรรมแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิหลังจากนั้น พี่พราหมณ์ก็พูดถึงเรื่องอย่าทิ้งขยะในวัดเพราะมันเป็นบาปแต่ถ้าเราเก็บขยะในวัดมันจะเป็นบุญกับเราจบครับแล้วเราก็สวัสดีเพื่อนของเราก็ปรบมือให้แล้วก็เราก็เข้าไป โอเคคุณครูหาตัวแทนออกมาด้วยนะคะโอเคเนาะ พี่พราหมณ์จะขอยุติการใช้เสียงแต่เพียงเท่านี้แล้วจะหยุดให้เราไป เข้าห้องน้ำอย่าพึ่งนะไปเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าไปล้างแข้งล้างขาแล้วก็ไปดื่มน้ำไปอะไรให้เรียบร้อยพี่พราหมณ์จะหยุดพักให้เราประมาณ กี่นาทีดีนะ กี่นาทีดีนะ เอาเป็น15 นาที15 นาทีให้เราไปเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปดื่มนงดื่มน้ำไปพักเบรกให้เรียบร้อยโอเคนะ